พร่ำเพรื่อทุกครั้งแกเส้นหนึ่งแกจะเอาห้ารอบสิบรอบอะไรอย่างเงี้ยแกว่ามันมันมันได้บ่อยๆ แล้วมันมันไม่เข้าอย่างเงี้ยครับผม
เอาแค่สามพอ
อืม ใช่ ถูกจนเขาถวายรถให้แก
โอ้ถวายรถถูกเยอะเท่าไหร่นี่
ใช่ ใช่ ฮะ
ก็ถูกเยอะไหม
ช่วงที่แกบูมบูมนะก็ถูกเยอะนะครับ ถูกเป็นล้านเหมือนกันนะเขาถวายรถให้นะครับผม พอเลขไม่ถูกเขาก็มาเอารถคืน
อืม <laughs> เอาทำไมเป็นอย่างนั้นอ่ะ
ผมก็ไม่เข้าใจเขาเหมือนกัน แกแกก็เลยบอกว่า
เออ
ขอให้ปู่ให้ดังหน่อย ปู่อยากได้รถไปเวลาไปอ่าไปเข้าอุโบสถไปอะไรเงี้ยก็ให้คนขับรถพาไปอย่างเงี้ยเพราะมันมันอยู่ในป่า
อ๋อ อื ม จะได้มีพาหนะไปเนาะ
เออ ครับเออพอเลขเข้าได้รถ พอเลขไม่เข้าก็เอารถคืน อ่า
อันนี้ก็ไม่ถูกต้องเท่าไหร่อ่ะ
เขาให้ยืมใช้ครับ
งวดงวดที่ว่าจะให้ดังที่บอก เอฟ ซี นี่งวดนี้นี่ได้มาหรือยัง
ได้มาแล้วครับผม เพราะว่าผมไปทำพิธีกับท่านเลย แต่ว่าผมทำตอนกลางวันนะครับทำตอนกลางวันเลย
ค่ะ
เพราะว่าตอนช่วงสายๆแหละครับผมช่วงฝนตกพอดีเลยโอ้กลิ่นกลิ่นกลิ่นมาเลยนะพี่นะ
ค่ะ
เจอกับตัวเลยนะครับผมอยากพาทีมงานไปจังเลยครับ
อยากให้
แกบอกว่าแกอยากดังวันนี้นะ
เหรอโอ้ค่ะ
ครับ อืม คงคงจะรู้จักนะ ปู่ปู่อะไร